ถ้าพี่น้องยังชื่นชมยินดีในเช้าวันนี้บอกเอเมนสิครับ เอเมนขอบพระคุณและสรรเสริญพระเจ้า ก่อนที่มีโอกาสได้กล่าวพระวจนะของพระเจ้าจะมีโอกาสได้แนะนำหนังสือนะครับซึ่งเป็นพี่น้องในสมาชิกของเรานะครับคุณหมอยุทธนาได้เขียนและผมคิดว่าเป็นหนังสือที่ดีที่วางพื้นฐานของการที่เราจะมีโอกาสได้เรียนรู้จักการฟังเสียงของพระองค์วันนี้ท่านได้ยินพระสุรเสียงหรือยังนะครับเป็นเบสิกเบื้องต้นนะครับหรือเป็นการที่จะสำหรับคนที่อยากปรารถนาที่ได้ยินเสียงของพระเจ้านั้นท่านสามารถที่จะหาไว้เป็นส่วนตัวได้นะครับซึ่งมีอยู่ด้านหลังนะครับคุณหมอยุทธนาก็เขียนมีอยู่7เล่มด้วยกันเป็นสเต็ปของการฟังเสียงของพระเจ้าก็อยากจะแนะนำนะครับก็ผมก็ได้ดูแล้วนะครับและก็ได้อ่านแล้วก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ปรารถนาจะฟังเสียงของพระเจ้าก็เลยแนะนำพี่น้องที่จะสามารถหาซื้อและก็จัดหาเป็นการส่วนตัวได้ครับ ในเช้านี้อยากให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานก่อนที่เราจะฟังพระวจนะของพระเจ้าผมอยากพี่น้องเอามือวางที่หัวใจของท่าน เพื่อเรามีโอกาสได้ ฟังพระวจนะของพระองค์ในสิ่งที่พระยามสุดของพระเจ้าจะตรัสกับเราทั้งหลายในวันนี้ ให้เราเอามือวางที่หัวใจของเรา ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าโดยฤทธิ์เดชพระยามสุดของพระองค์ ขอการเคลื่อนไหวในฝ่ายวิญญาณจิตมาถึงคนของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ให้เป็นเวลาแห่งการสัมผัสที่เป็นมาจากพระองค์มากกว่าทุกสัปดาห์ที่ผ่านมา เราอัญเชิญพระยามศึกของพระเจ้าเสด็จลงมา ท่ามกลางที่ประชุมณบัดนี้ ขอพระเจ้าได้สำแดงแผนการน้ำพระทัยของพระองค์ ตามสิ่งที่พระองค์ปรารถนาจะกระทำท่ามกลางคริสตจักรแห่งพระบัญชาแห่งนี้และท่ามกลางทุกหัวใจที่นั่งอยู่ที่นี่ในเช้าวันนี้ให้เป็นเวลาการเยี่ยมเยียนของพระยามศึกของพระองค์ขอการชโลลงมาและการเติมเต็มลงมายังห้องประชุมณบัดนี้เพื่อพระเกียรติทั้งสิ้นจะเป็นของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เรามีการได้มาฟังพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมอพยพบทที่12ข้อ1ถึงข้อที่11ด้วยกันในเช้าวันนี้ อพยพบทที่12ข้อ1ถึงข้อที่11พระเจ้าตรัสกับโมเสสและอาโรนในประเทศอียิปต์ว่า ให้เดือนนี้เป็นเดือนเริ่มต้นสำหรับเจ้าทั้งหลายให้เป็นเดือนแรกในปีใหม่สำหรับพวกเจ้า จงสั่งชุมนุม คนอิสราเอลว่าในวันที่10เดือนนี้ให้ผู้ชายทุกคนเตรียมลูกแกะครอบครัวและตัวตามตระกูลของตนแต่ครอบครัวใดมีคนน้อยกินลูกแกะตัวหนึ่งไม่หมดก็ให้รวมกับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันเตรียมลูกแกะตัวหนึ่งตามจำนวนคนที่เขาจะกินได้กี่มากน้อยให้นับจำนวนคนที่จะกินลูกแกะนั้น ลูกแกะของเจ้าต้องปราศจากตำหนิเป็นตัวผู้อายุไม่เกิน1 ขวบเจ้าจงเอามาจากฝูง แกะหรือฝูงแพะจงเก็บไว้ให้ดีถึงวันที่14เดือนนี้แล้วในเย็นวันนั้นไอ้ที่ประชุมของคนอิสราเอลทั้งหมดฆ่าลูกแกะของเขาแล้วเลือดทาที่ไม้วงกบประตูทั้งสองข้างและไม้ข้างบนณเรือนที่เขาเลี้ยงกันนั้นด้วย ในคืนวันนั้นให้เขากินเนื้อปิ้งกับขนมปังไร้เชื้อและผักรสขมเนื้อที่ยังดิบหรือเนื้อต้มอย่ากินเลยแต่จงปิ้งทั้งหัวและขาในเครื่องในด้วยจงกินให้หมดอย่าให้มีเศษเหลือจนถึงเวลาเช้าเศษเหลือถึงเวลาเช้าก็ให้เผาเสียเจ้าหลายจงเลี้ยงกันดังนี้คือให้คาดเอวสวมรองเท้าและถือไม้เท้าไว้และรีบกินโดยเร็วการเลี้ยงนี้เป็นปัสกาของพระเจ้า พิธีปัสกานั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าเป็นผู้ที่กำหนดไว้ท่ามกลางคนของพระองค์ พิธีปัสกาเป็นพิธีที่ถูกกล่าวถึงครั้งแรกในพระธรรมอพยพ ดังนั้นระบุบอกว่าพระเจ้าทรงกำหนดตั้งให้อิสราเอลถือปฏิบัติทุกปี เพื่อเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์เมื่อพระองค์ทรงนำชนชาติอิสราเอลให้หลุดพ้นจากความเป็นทาสของอียิปต์และเขาได้เสรีภาพหรืออิสรภาพในชีวิตของเขา ปัสกาเป็นหนึ่งใน7ของเทศกาลประจำปีของยิวและถือว่าเป็นเทศกาลที่สำคัญมาก ในเทศกาลหนึ่ง เทศกาลนี้นั้นเริ่มตั้งแต่วันที่14ของเดือนนิสานหรือเดือน7ตามปฏิทินยิวซึ่งตรงกับช่วงมีนาถึงเมษาในประเทศของเรา ในเทศกาลนี้เองคนยิวนั้นจะมาชุมนุมเลี้ยงอาหารกันกินแกะที่ย่างทั้งตัวกินผักที่มีรสขมที่เป็นเช่นนี้ก็เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ที่โมเสสนั้นได้นำพวกเขาออกจากแดนทาสในประเทศอียิปต์ไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาที่พระเจ้าประทานให้ในสมัยบรรพบุรุษก็คืออับราฮัม นั่นคือแผ่นดินคานาอันดินแดนแห่งพันธสัญญาที่พระเจ้าเรียกเขา สำหรับเราทั้งหลายในยุคปัจจุบันสำหรับเราทั้งหลายในฐานะที่เป็นผู้เชื่อ ดังนั้นปัสกานั้นเป็นเทศกาลที่เล็งถึงการผ่านความทุกข์ยากผ่านความทุกข์ สู่ความยินดีโดยการทนทุกข์ทรมานหรือการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์ ซึ่งแท้จริงแล้วการฉลองการได้รับชีวิตที่เป็นอิสระจากบาปและจากความตายนั่นเอง ในพระธรรมลูกาในลูกาบทที่22ข้อ7ถึงข้อที่18นั้น ได้กล่าวถึงโดยเฉพาะลูกาบทที่22ข้อ15บอกว่า พระองค์ตรัสกับเขาว่าเรามีความปรารถนาอย่างยิ่งที่กินปัสกานี้กับพวกท่านก่อนเราจะต้องทุกข์ทรมาน ดังนั้น และด้วยเราบอกท่านหลายว่าเราจะไม่กินปัสกานี้อีกจนกว่าจะสำเร็จตามความหมายของปัสกานั้นในแผ่นดินของพระเจ้าพระองค์ทรงหยิบถ้วยโมทนาพระคุณแล้วตรัสว่าจงรับถ้วยนี้แบ่งกันดื่มเพราะเราบอกท่านหลายว่าเราจะไม่ดื่มน้ำผลแห่งเถาองุ่นต่อไปอีกจนกว่าแผ่นดินของพระเจ้าจะมา ดังนั้นเมื่อมาถึงสมัยของพระเยซูคริสต์เอง พระองค์นั้นได้ให้ความหมายเกี่ยวกับเทศกาลปัสกาก็คือพระองค์เองเป็นแกะในพิธีปัสกาเสียเองเป็นลูกแกะหรือเป็นพระเมสสโปดกที่พระองค์ต้องมาหลั่งโลหิตบนไม้กางเขนเพื่อปลดปล่อยเราทั้งหลายออกจากพันธนาการของความบาป ดังนั้นหลังจากพระเยซูคริสต์นั้นถูกตรึงตายบนไม้กางเขนแล้ว เราจึงเห็นว่าไม่มีการบูชาหรือผู้เชื่อไม่ได้ถวายสัมบูชาอีกต่อไป แต่สิ่งที่เราหลายได้ทำในการระลึกถึงพระองค์ในพิธีเหมือนปัสกาในฝ่ายวิญญาณก็คือเหมือนมหาสนิทมายุคปัจจุบันเพื่อระลึกถึงพระกายและพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ซึ่งคริสตจักรมากมายนั้นได้ถือปฏิบัติในพิธีนี้และเป็นสิ่งที่พระเยซูได้ให้พิธีนี้ไว้ก็คือไม่เพียงแค่บัพติศมาในน้ำแต่ว่ามหาสนิทเป็นพิธีที่เราทั้งหลายนั้นได้ระลึกถึงพระกายของพระองค์ได้ระลึกถึงพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ เมื่อเราพูดถึงปัสกาในปัจจุบันนั้นเราจึงเตือนใจตัวเองทุกครั้งเมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้า ดังนั้นพระเจ้าของพระเจ้านั้นได้บอกเราถึงสิ่งที่พระเจ้าของพระองค์นั้นกำลังเคลื่อน ในเทศกาลนี้พวกยิวจะมาชุมนุมกัน ดังนั้นในการเลี้ยงของปัสกานั้นมีอาหารในพิธีปัสกาซึ่งประกอบด้วยอะไรบ้างเช่นผักขม เพื่อเตือนความจำถึงความขมขื่นในการเป็นทาสในอียิปต์ในเลวีนิติบทที่9ข้อที่11ขาแกะเพื่อระลึกถึงแกะปัสกาที่ถูกนำไปฆ่าซึ่งเล็งถึงองค์พระเยซูคริสต์ผักชีฝรั่งนั้นซึ่งนำไปจุ่มในน้ำเกลือและนำมากินนั้นเพื่อระลึกถึงรสชาติของน้ำตาที่รินไหลขณะที่เป็นทาสที่คนของพระเจ้านั้นเจอความยากลำบากและเขาถูกกดขี่ข่มเหง เฮโรเซสมีส่วนผสมนะครับเป็นคำที่ไม่สามารถแปลมาเป็นภาษามีส่วนผสมของแอปเปิลและอบเชยซึ่งสื่อถึงภาพของปูนสอหรือดินเหนียวที่ใช้ในการก่ออิฐในครั้งที่เป็นทาสอยู่ในอพยพบทที่1ข้อที่14ตอนนั้นเราเห็นว่าคนอิสราเอลนั้นถูกบังคับให้ทำอิฐใช่ไหมครับที่เราเห็นและมีองค์ประกอบหนึ่งของอิฐคือฟางและก็ไม่ อียิปต์ก็ไม่ให้ฟางกับคนอิสราเอลและก็ถูกบังคับเพราะว่ามันต้องมีปูนสอก็เหมือนกับปูนในปัจจุบันที่ไว้ใช้ในการก่ออิฐดังนั้นสิ่งต่างๆนั้นในการเลี้ยงปัสกานั้นมันเป็นอาหารต่างๆเป็นภาพสะท้อนถึงสิ่งที่เขาเผชิญเพื่อระลึกถึงและไม่หลงไม่ลืมในสิ่งเหล่านั้นและไม่ลืมถึงในพระคุณของพระเจ้าที่ได้ช่วยกู้เขา สมุนไพรรสขมก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เขารับประทานก็คือความขมนี้ความขมจัดมากจนทำให้กินเข้าไปแล้วน้ำตาไหลซึ่งเตือนให้ระลึกถึงความขมขื่นในความเป็นทาสเช่นเดียวกันและก็ไข่ปิ้งนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการคร่ำครวญของเหมือนว่า ความร้อนระอุสิ่งที่ดูเหมือนว่าแผดเผาชีวิตของเขา ดังนั้นในพิธีนี้เองในสิ่งที่เราเห็นถึงสิ่งที่พระเยซูได้ทรงโปรดกระทำ ดังนั้นพิธีปัสกานั้นที่เป็นการระลึกมากกว่าการที่เราทำแค่พิธี หลายครั้งนั้นคริสเตียนเองหรือเราทั้งหลายนั้นเราไม่ได้เข้าใจความหมายของปัสกาอย่างแท้จริง เราจึงไม่สามารถเข้าใจในการเคลื่อนไปกับสิ่งที่พระเจ้าต้องการเปิดเผยและพระเจ้าต้องการสำแดงท่ามกลางชนชาติของพระองค์ เมื่อปัสกานั้นมีความหมายต่อคนอิสราเอลอย่างไร ปัสกานั้นก็จะมีความหมายสำหรับเราซึ่งเป็นเหมือนอิสราเอลฝ่ายวิญญาณในเช้าวันนี้เช่นเดียวกันฉันนั้น พิธีนี้นั้นจะเป็นพิธีที่ทำให้เราระลึกถึงเสรีภาพใหม่ เราลึกถึงการปลดปล่อยและการมีชัยชนะโดยฤทธิ์ผลิตอย่างไม้กางเขนของพระเจ้า นอกจากนี้ปัสกานั้นยังให้ความหมายนั้นเป็นการนำชีวิตของเราเองใกล้ชิดสนิทสนมกับพระเจ้ามีประสบการณ์ในพระสิริอันสดใหม่ของพระองค์ปัสกาจึงไม่เพียงแต่มีความหมายต่อยิวในอดีตนั้นแต่มีความหมายถึงเราซึ่งเป็นผู้เชื่อในยุคปัจจุบัน ปัสกาสำคัญต่อคนอิสราเอลและสำคัญกับเราอย่างไร ข้าพเจ้าให้ข้อคิดสิ่งแรกก่อนสิ่งแรกก็คือเราเป็นอิสราเอลฝ่ายวิญญาณ